เรียบอาวุธ
ยกออก อึบเลย อึบเลย นาง
ขาเบ้า
เขาไม่รักเราแล้ว สวยดีนะ
ปานไอ้ฟุกไง
บ้านอัศนีวุฒิสันน่ะ
ควาย
อาเซียโก ยูไม่ว่า อาเซียคือเด
เอ้ย
สวัสดีอยู่กับเที่ยววันเสาร์ไอ้น้องวันนี้มีปาร์ตี้ นี่เลย
อย่าลืมกด dislike นะครับ
ไอ้ควาย
กดไลค์2ที
ไปเลยน้องไป
มึงถ่ายเอ็มเราแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดด้วยนะ
นี่ครับ แล้วนี่เราอยู่วัดอะไรนะ
เอ็มเรา
วัดกัลยาณมิตรนี่เขามีวัดเอเมอรัลด์ด้วยทุกคนในกล้องมันไม่เห็นนะแต่แบบ
แล้วขึ้นเรือ ใช่แล้วก็ขึ้นเรือเข้าไปในวัด
มันเป็นสีเขียว
ใช่เหรอ
มันเป็นวัดเอเมอรัลด์ครับ
จริง
ไปรูนเนี่ยมันชื่อรูนแล้วเข้ารูนกันต้องเอาวัวไปจอดไว้ข้างบนอ่ะแล้วก็เติมรีเรื่อยๆอ่ะ
มัน เนี่ย
แต่พอมึงติดไอ้เหี้ยช้อนอ่ะมึงก็แดกนมอ่ะ ไปเลยน้อง
ทำไมวัดทุกที่ต้องมี
ทักทายดิทักทายดิ
สู้
สู้ ใครพูดดิสู้พูดดิ สู้ รู้สึกร้อนๆเวลาเข้าวัดอะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนไหม
ทุกคนร้อนไหมเวลาเข้าวัดมันร้อนไหมมันร้อนไหมใช่เหรอกูเข้าในร้อนแล้วตอนนี้เนี่ย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ว่าแต่ ไหว้พระมันไหว้ยังไงวะสอนหน่อยดิ
ต้องทำมืองี้กันทำมือมางี้
ว่าแล้ว
แล้วก็อย่างงี้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เขามีหวยการันตีไหม
นี่คืออะไร
แบบ นะ
คืออะไร
ไม่รู้น้ำมันไง
ฉันพูดอีกทีว่ากูไม่ใช่คนพุทธกูเป็นคนพุทธ
เขาให้ เนี่ยน้ำมันแล้วให้ซื้อไปทาผิว เป็นน้ำมันบำรุงเนี่ยมึงถ่ายเนี่ย ถ่ายในน้ำมันบำรุงเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันบำรุงผิว นี่ไปแล้วนะ
ขวดละ20
ขวดละ20 บาทใช่ไหมพี่เป็นน้ำมันบำรุงผิว ทากายแล้วแบบผิวจะผดผ่องว่าเป็นน้ำมันจากวัด เห็นพระนู้นไหมองค์นู้นไหมเห็นไหมว่าเดี๋ยวพาเดินไปดูกันไหม แต่ก่อนไปกันเลยไปพาเล่าประวัติให้ฟังตามกูมาตามกูมา อันนี้คือดราก้อนดี เป็นมังกรลาดลุ่มแถบแม่น้ำเยงจุกกู้ เป็นแบบมังกรแบบแต่ก่อนกินเนื้อกินอะไรเงี้ย
เออตอนนี้ไม่กินเนื้อแล้วเหรอ
แต่ห ลังพระแกเอามาเลี้ยงไงฝึกจนเชื่อง
อ๋อ เป็นวีแกน
จน เป็นวีแกนไปแล้วจนไม่งั้นไม่เป็นตัวสีเขียวหรอกถ้าไม่ใช่วีแกนอ๋อ แต่ก่อนในพระแกเป็นสีเขียวนะ แต่นี่แกโกรธแกก็เลยแบบกลายเป็นสีแดง แต่ถ้าแกโกรธอีกนิดแต่ผมถ้าผมแกจะยาวขึ้น
อะไร
ถ้าแกโกรธเริ่มโกรธอีกนิดอ่ะอันนี้คือแบบ แกใช้10 เท่าอ่ะไคโอเคนนะ
ใครไม่เคน
ไงแบบ10 เท่าแล้วตัวแกเริ่มแดง แต่ถ้าแบบแกใช้ช้ำๆแล้วผมแกเป็นสีขาวเลยเว้ยแต่แกจะหลบได้หมดเลย
งดปิดทอง
แค่เปิดได้อย่างเดียว
แล้วมึงงดปิดทองป่าวะกูอยากจะปิดทองใส่มือ
กูงดปิดทองแต่กูเปิดให้ขุดทอง
ข้างในมีเขย่ากาชาด้วยเออมีเขย่ากาชา
ไปสุ่มกาชาด้านในเลยไปทุกคน
นี่ไงตู้บริจาค
เฮ้ยตีเบาๆเพื่อความเป็นสิริมงคล เขาบอกให้ตีเบาๆทุกคน
เอ้ยมันต้องใช้ข้างๆตี จ่ายไปแล้วค่าเล่น20
โอ
บาท
้
จ่ายให้ครบอะนะ
โอ้ เนี่ยมันเป็นนี่เดี๋ยวเลือกกาชาเล่นเนี่ยเวลาหยอดกาชาเนี่ย
มันต้องสีไหนอ่ะ
เขาหยอดกาชาเว้ยก็คือ เราเลือกตู้ก่อนแล้วว่าเราจะเอาตู้สีอะไร
เฮ้ยมึงเสียตังค์มั้งแต่ตู้มีสีเดียวนะ
อย่างเช่น นี่ไงกูก็หยอดไงเราก็รวมกัน5 คนไง ที่ปุ๊บนี่อย่างนี้กูอยากได้ตู้การันตีสีม่วง เราก็ต้องหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็เลือกเลย ดูนะมึงเลือกตู้ไหน
โอ้ยขอโทษ เอามันต้องเลือกตามวันดิ
เลือกตามตู้เลือกตามสีนี่มึงอยากได้วันไหนอ่ะกูไม่ใช่วันอังคารด้วยซ้ำมันชื่อรายการไง
โอเค
มันสีม่วงไง
โอเค
นี่แล้วมันก็ต้องนั่งลงเป็นวิธีการสุ่มกาชา
มันถือมันถือ
แล้วมันก็ต้องเขย่าอันนี้23เนี่ยของกูได้เบอร์ 23
อ่ะมึงดูเลขกูเลยเลขอะไรเลข8อ่ะเลขอะไร
เลข8เลข8 เบอร์23ผุดผ่องเป็นนวลสีสบายดีเยือนฉี่ที่ข้างฝา
เออ ของมึงมันแปลกๆ
23ความดีเป็นสีสุข ถึงใครต้องเจ็บไข้ทุกข์อย่าได้ทุกข์คงเป็นสุขทั้งเรือนไม่เคืองคลาย Happiness and luck is around family ก็คือมึงโชคดีทั้ง
โอ้ where you from where you from
ครอบครัว อินเดีย Journey is a long journey you safe การเดินทางยาวนาน
อ่านไม่ออกเลย
ใสสีโส มังสีโส หลีใสสัง สิงสีสิงใส สมโช
ทำไมดวงกูมีไก่ด้วยวะ
สงสิงสัง ใช้200เหรียญใช้200เหรียญในการซื้อได้พันบัฟกันหนาว
200 บาทกันละ
200 รูปบาท โอ้ ทุกคน นี่เลยเราเดินนี่สะพานวัดกัลยาณมิตรนี่ ทางเดินร้ายๆเลยทุกคนนี่ ทางเดินดี แยงยี
มันมาลีนจริงด้วยมันเป็นป้อมมาก่อน
นี่ไง นี่ดู นี่เดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟัง
ธงมารีนอยู่น่ะ
เห็นเป็นเน็ตธงมาลีเนี่ยนะทุกคนดู
เนี่ยไอ้เนี่ยท่ารับใช้เนี่ย
มันคือ ป้อมชัยประสิทธิ์ เป็นป้อมของสมัยที่แบบจอมพลเรือเซนโงคูเขายังเด็กๆอยู่ และแกก็มาฝึกงานที่ป้อมตรงนี้ แล้วเนี่ยพอเขาแกได้เป็นจอมพลนะแกแบบมีความประทับใจแกก็เลย
เนี่ย
มาตั้งป้อมตรงนี้
ที่มาของ
ที่มาของป้อม ชัยประสิทธิ์
ช่วย
ล้อเล่นนะไปหาเน็ตดูไอ้เหี้ย
ช่วยอธิบายทีว่านี่คือที่ไหนเอาแบบสาระ
เอาแบบสาระที่นี่ก็คือที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีวัดเยอะมากถ้าใครอยากมาไหว้พระเก้าวัดก็มาตรงนี้
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วที่นี่คือที่ไหน
ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงวัดกัลยา
ไม่ใช่ ลำน้ำฮูปุย
นี่ลำน้ำ
ปุยอ่ะ
เห็นนะ
พุปุย
โอเค
ดูลำน้ำฮูปุยนี่มันจะมีปลาหลายชนิดอย่างเช่นนี่เขาเรียกว่าปลาสีเขียวเนี่ยอันนี้เป็นปลาชา
อ่า
ประชาโอเค
เออ
แล้วที่นี่มีเจ้าทะเลไหมอ่ะ
มีแต่เจ้าทะเลมันต้องไอ้นี่ถ้าเราจะเจอเจ้าทะเลได้อะเราต้อง เขาเรียกอะไรอายุ17ก่อน แล้วเราก็ต้องแล่นเรือออกทะเลโดยเรือไม้ด้วย
อย่างนี้ก็เสียแขนดิ
แต่หมัด ไม่อายุ17แล้วไม่เสียแล้วไงหมัดเราแรงเท่ากับศูนย์ปืนแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค
เขาบอกห้ามตกปลาเนี่ย ไหนจระเข้ ไหนจระเข้
จระเข้เคมัน
ไหนจระเข้ไหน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 จระเข้จระเข้เคมัน
นั่นจระเข้
ไหนจระเข้วะ
นี่จระเข้จระเข้อยู่นี่จระเข้
ไหนวะ ไหนจระเข้วะเฮีย
เอาหัวเข้าไปโอ้โห
ไม่จระเข้นี่ค่อนข้างโง่ไว้
แย่แย่
ใช่
อันนี้เจอแล้ว
ดิบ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 
ใส่เขาใส่เขาใส่เขา
อันนี้รถใครเนี่ย
ไม่รู้วางที่เดิมไป เดี๋ยวเจ้าของเขาตามกลับไปด้วยด้วย
เออเป็นมัวตัว มีอธิบายไหมมีอธิบายอะไรไหม
อธิบายเพิ่มหน่อยค่ะ
ศาลเจ้าเกียนอันเกงสร้างขึ้นโดยชาวจีนอันนี้แหละ
ให้
อ่า
ดูไว้ว่าสร้างโดยชาวจีน
ถ่ายวิดีโอ
ชาวจีนนี่แถบไหน
แถบตะวันออกกลางลุ่มแม่น้ำไนล์ ไม่แต่ไอตัวเนี้ยมันยืนนิ่งอย่างเดียวเลย
ไม่พูดเลย
เขาเรียกตัวนิ่งไง
ไปไหม
ไอ้สิ่งเนี้ย คือสมัยก่อนอ่ะมันเคยเป็นจักรยานมานะเว้ย
อันเนี้ยนะ
แต่ตอนนี้มันเนื่องจากที่ว่าคนปั่นอ่ะเขาแบบย้ายอาชีพ
เขาเปลี่ยนอาชีพ
เขาแบบเขาเปลี่ยนเป็นอาชีพ ช่างทำไม้
อ๋อเปลี่ยนเป็นช่างทำไม้
เออแล้วเนื่องจากที่ว่าแบบ
จากไม่เดี๋ยวจากปั่นจักรยานนี่เขาไปปั่นอะไรแทน
เขาจาก
บาคาร่า เขาไปปั่นบาคาร่าแทนเขาจะติดเขาชอบติดเว็บ
จริงเขาเลยแบบไม่มีตังค์ซื้อขาโตเขาเลยต้องเอาจักรยานที่ไปแข่งอ่ะมาทำขาโตแทน
ใช่ ใช่
อืม
นี่คือสาระความรู้เล็กๆน้อยๆจากการท่องเที่ยว
เห็นไม้ตรงนี้ป่ะอันนี้คือไม่ใช่ไม้ที่ตัดมาจากสวนหลังบ้านเขาแต่มันเกิดมาจากว่าเขาปั่นบาคาร่าแพ้เขาเลยต้องเอาประตูบ้านอ่ะมาทำเป็นโต๊ะ
เออ ก็เลยเขาแกหันขึ้น
กด report ได้นะ
อืม ก็ณตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านวินเซอร์เป็นบ้านของคุณพระประกอบ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครอาจจะกรอบนิดนึง
กรอบแค่ไหนอ่ะ เอากรอบนิดนึงเหรอ แต่ฝั่งนี้มันก็มีนะมึงอ่านฝั่งนี้น่าจะสะดวกกว่านะ
จริง แต่ก็บอกว่าบ้านเนี่ยเกิดมานานแล้วนะน่าจะไม่กรอบแล้วน่าจะเริ่มเหี่ยวแล้ว
อ่า
อ๋อคือโดนอากาศเยอะ
ยม
เออมันก็เลยแบบอาจจะเหนียวบ้างอะไรบ้าง
นี่มึงมาอ่านฝั่งนี้ว่ะจะสะดวกกว่าเยอะเลย
อืม
เนี่ยฝั่งนี้กว้างๆไงเข้ามาเข้ามา
ทำไว้สองด้านด้วยนะ
เข้ามาเขามีสองด้านเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเออมาอ่านแบบกว้างๆดีกว่าจะได้อ่านง่ายๆชุมชนบ้านเลขที่130นี่บ้านวินเซอร์มอเซียส ก็คือในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย
เรือนแบบ ปันขิง
ขนมปังขิง
ขนมปัง
แต่คุกกี้รันก็คือขนมปังขิงด้วย อันเนี้ยเป็นกล้วยตาบรังปรี เป็นกล้วยที่มาจากสายพันธุ์ของไอ้นี่ ฮาวายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เป็นฮาวายตะวันออกเฉียงใต้กล้วยเนี่ยมันจะเป็นการเขียวตลอดมันคือมันจะเขียวแบบจันทร์สุกร์ก็สีเขียวนี่แหละกินไปปุ๊บเนี่ยมันจะหวานหวานหวานมันหวานเสร็จปุ๊บมันจะเผ็ด
พอเคี้ยวได้ประมาณ13คำปุ๊บ
13คำปุ๊บเริ่มแล้วมันจะเริ่มเหนียวขึ้น
เหนียวขึ้น
พอเหนียวขึ้นเสร็จปุ๊บเรากลืนไปปุ๊บต้องเคี้ยวมากกว่า13ทีด้วยนะถ้า condition นี้ก็คือกลืนไปปุ๊บเสร็จปุ๊บ ตื่นเช้ามาเลย
มาปุ๊บแบบ
ปุ๊บพุงงอกเป็นต้นกล้วยเลย
ที่แดกกล้วยหรือแดกเม็ดเนี่ย
<laughs>
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันละ
วัดซีด
ชื่อว่าวัดซันต้า
วัดซีด
มันเป็นอะไรกับซานตาคลอสอะ
เป็นในญาติฝ่ายพ่อ
อ่า
วัดซานตาซีด
ซึ่งมันเป็นวัดของศาสนาคริสต์
อ่ะฮะ
คิดไหมคิดเขาคิดเยอะไหม
ก็หรืออีกชื่อไทยมันอาจจะเป็นโบสถ์
เอ้
โบรดเหรอ
ชื่อใจวัดโบส
เอาวัด วัดเนี่ยเชียร์วัด
ไอ้แม่ไอ้มึงจำไม่ได้ไหมไอ้คนปั่นจักรยานอ่ะ
จำได้
ไอ้เมื่อกี้เป็นสีดำถูกป่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เขา ทำโตแล้วอ่ะ เขากลับตัวกลับใจได้เว้ย
อือฮึ
เขาเรียกว่าเป็นเขากลับตัวกลับใจได้ทีเนี้ยจักรยานอ่ะมันเลยกลายเป็นสีขาวไง มึงสังเกตตอนดูในหนังดิส่วนใหญ่อ่ะ
อืมอืม อืม
เวลาพวกตัวร้ายอ่ะมันจะแบบมืดๆดำๆเว้ย
อืมอืม
แต่ตัวดีมันจะเป็นสีขาวนี่คือเขากลับใจปุ๊บก็เนี่ยประตูอ่ะ ประตูแต่ก่อนอ่ะที่เขาหั่นครึ่งอ่ะเขาพลิกด้านเว้ย
ไม่มึงอ่ะจำประวัติผิด
อาจารย์ว่าผิดอ่ะ
คือจริงๆอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ไม่นานเมื่อเทียบกับประตูตรงนั้น
อ๋อเกิดขึ้นได้ไม่นานเหรอตรงนี้
คือมันห่างไม่เกินแบบ2-3 วัน
อ๋อ
เนื่องจากบ้านเขาคืออย่างที่เคยเล่าคือแต่ก่อนเขาเป็นคนรวย
ก่อนเขาเป็นคนรวย
ประตูเขาไม่ใช่เหมือนประตูคนทั่วไปเขาจะเป็นประตูบานสองด้าน
อ๋อ อ๋ออันนี้คืออีกบ้านนึง
เอออันนี้มันคืออีกบานนึงเออ
อ๋อเขาไม่ได้กลับ
แล้วจักรยานนี้คือมันไม่ใช่จักรยานใหม่นะเออมันคือจักรยานแบบว่าสำรองก่อนเขาแข่ง
ไม่ใช่อันเดิมเหรอ อ๋อเป็นจักรยานสำรอง
เออแล้วเขามีสองคันไงแล้วเขาก็ต้องทำโต๊ะสองโต๊ะ
ถูกต้องถูกต้อง เป็นประวัติที่ดีจำไว้นะน้องๆและอันนู้นอ่ะแม็ก อันนู้นอ่ะ ไอ้สีเขียวเนี่ย ครับ
สีเขียวดีอันนี้
อันนี้คือเป็นคนเดิมไหมคนเดิมไหม
ดูจากรูปทรง คนเดิมคนเดิม
อ๋อคนเดิมเลย
เออ คือจักรยานคันนี้ก็มาจากอย่างที่บอกคือมาจากคนเดิมไป
อ่า
แต่คราวนี้แบบหลังจากที่เริ่มเขาเริ่มมีฝีมือแล้วเขาเริ่มแบบว่าลง detail กับโต๊ะ
โอเคเดี๋ยวโต๊ะ
แต่ด้วยความที่แบบแกยังเคยเป็นนักปั่นจักรยานอยู่ไงแกก็ค่อนข้างมีจักรยานเยอะ
รัก อ๋อ
อย่างจักรยานที่มึงนั่งตอนนี้อาจจะเป็นจักรยานของปี 80
อ๋อเป็นปี80
เป็นปีที่เขาคว้าชัยเหรียญทองของโอลิมปัสมา
อ๋อรุ่นล้อซี่สีเขียวดำป่ะ
ถูกต้องเอ้ยอันนี้ถือว่าแฟนตัวยงนะ
ทำความ
อันนี้แฟนตัวยง
ทำกันบ้านมาดีเว้ย
หลังจากที่เขาแบบผ่านการทำไม้มาแบบอย่างไอ้ตัวเมื่อกี้คือผ่านมาประมาณวันหนึ่ง
ทำอ๋อ อันเนี้ยแล้วตัวเนี้ย
แต่เนี้ยผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
ปีนึงโอ้
มันก็เลยแบบมี detail ให้มึงนั่งไง
แกเริ่มพัฒนาอ๋อก็คือนั่งได้แล้วก็คือจากปกติจักรยานนั่งได้คนเดียว
ใช่
คือแกพัฒนาเลย
ใช่
แบบ develop ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดคิดคิด
โผล่มาเลย
สองด้านเลยทีนี้
แต่ด้วยความแบบเขาทำคอลเลกชันก่อนมาแค่2ตัวไงเขาเลยไม่ค่อยมีรายได้อย่างไอ้ตรงนั้นมันเป็นของประตูใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นของแบบเริ่มละฝ้าบ้านละอันนี้เริ่มฝ้าบ้านละ
อ๋อ ยังไม่ค่อยมีรายได้ อ่า ฝ้าบ้าน
ทุกคนตรงนั้นคือเขาก็มาดูจักรยานกันใช่ไหม
แต่ดูบ้านเลย
เขาก็มาดูจักรยาน
แล้วมึงดูได้ ใครแม็กมาต่อคือหลังจากปุ๊บตรงนู้นใช่ไหม
อ่ะ
จักรยานเขียวใช่ไหมแล้วเราเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดิน
เอ้ยเมื่อกี้สีขาว
นี่สีเขียว
เขียวโอเคจำผิด
แล้ว เดินเนี่ยมึงไม่ใช่เป็นตัวยงนั่นแหละ
โทษที
พอเดินมาตึ๊ดตึ๊ดเดินมานิดหน่อยนึงปุ๊บคือตรงนู้นผ่านปีนึงตรงเนี้ย
ผ่านปีหนึ่งละ
และอันเนี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นที่3ของเขา
สี่สี่
สี่เป็นชิ้นที่ 4 ลืมไปบ้างบางทีแบบเขาทำผลงานไม่ค่อยเยอะ
สี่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  อ๋อทำอะไรไม่ค่อยเยอะ
คือโต๊ะตัวเนี้ยคือเขาเริ่มละเขาเริ่มแบบจะเริ่มฝากชื่อไว้กับผลงานนี้ละ
อ๋อจะเริ่มแบบตั้งใจแล้ว
หลังจากที่เขาแบบว่าไอ้3ผลงานแรกอ่ะเขาเริ่มหาตัวตนว่าเขาจะควรทำยังไงดี
อ๋อ
พอเขาแบบเขาเริ่มเอาจักรยานเป็นขาโต๊ะอ่ะเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ้ยอันนี้แหละมันคือกิมมิคของเขา
อ่า อ๋อมันคือกิมมิกเลยก็คือใช้จักรยานเป็นขาโต๊ะ
แล้วได้แบบตอนนี้ในผลงานชิ้นเนี้ย
คนนั้นเป็นไง
เขาก็จะเริ่มแบบใส่ชื่อตัวเองเข้าไปละโดยที่เริ่มจากสีก่อน
ไหนไหน อ๋อ
จากสีจักรยานอ่ะจะเป็นสีน้ำตาล
นี่สีน้ำตาลนี่
สีน้ำตาลก็สีน้ำตาลภาษาอังกฤษคือ
บราวน์
เปล่าเนี่ยเอามาละชื่อขึ้นต้นละชื่อขึ้นต้นละคราวนี้โต๊ะทำมาจากอะไร
เดี๋ยวพอ ไม้
ไม้ภาษาอังกฤษคือ
วูด
ชื่อเขาคือ
เซอร์บาวูด
เซอร์บาวุธถูกต้องแล้วอันนี้ถือว่าเริ่มเข้าใกล้ผลงานละ
ท่านเซอร์บาวูดคือ
ท่านเซอร์บาวุธ
เขาเป็นคน
คิดค้นเลย
จัดตั้งหนอคิดค้นคือทรงนี้
อย่างที่ก่อนที่เคยเล่าในสมัยก่อนคือเขาเคยเป็นนักแข่งจักรยานก่อนที่เขาได้รางวัลเหรียญทองของโอลิมปัสมา
อ่า อ่า
ตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าเริ่มชำนาญแล้วถึง
เราเริ่มนั้นแหละ
ดูแบบดูผลงานอาจจะคล้ายกับผลงานที่แล้วแต่ความต่างก็คือเนี่ยเขาฝากชื่อไว้กับผลงานนี้
ใช่อยู่
ตามที่เล่าเมื่อกี้เลยสีน้ำตาลทำจากไม้เซอร์บาวูด
เซอร์บาวูด
เดี๋ยวดูผลงานชิ้นต่อไปของเขา
ไปไปเดินไปอีกนิดนึง
ไอ้เหี้ยจักรยานกับซีรี
เอาทุกโต๊ะเลยเหรอ
นี่
ส์ไอ้เหี้ย
เดินอีกนิดนึงรู้ว่าทำไม เนี่ยมันถึงเฮ้ยเหมือนคุ้นๆอาจจะเหมือนอันแรกที่เจอเลยรู้ป่ะเพราะอะไร
ว่าแหละ
เขาอยากกลับไปสู่ยุคดั้งเดิมแบบเขาแบบโดนขนแบบเขานึกถึงแบบวันวานของเขาเว้ย นึกถึงว่าเฮ้ยที่เขาเคยทำตัวสีขาวตัวแบบผลงานชิ้นที่หนึ่งหรือสองของเขาเว้ย
เฮ้ยแต่อันนี้โซ่ติดนะ
อ่ะ
รู้ว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะ
มันเป็นการเล่าไง
ใช่มันเป็นการเล่าเรื่องเป็น story ที่เขา
มันบอกว่าไอ้ 5อัน4 อัน5อันที่ผ่านมาคือมันแสดงถึงการติดขัดของชีวิต
มาเรื่อยๆเว้ย ใช่
เฮีย
ถ้าแบบโซ่มันไปไม่ได้คือชีวิตเขาค่อนข้างติดขัดไงแต่พอเขาเริ่มฝากผลงานไว้กับชื่อของผลงานที่แล้วแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้ปุ๊บ จำผลงานชิ้นแรกได้ไหมมันทำมาจากอะไร
เหมือนกันเลยไม้กับจักรยานเหมือนกันเลยประตูมันได้มาจากประตู
ไม่ ทำมาจากประตูนี่อันนี้ถือว่าเรียนรู้อันนี้ถือว่าเรียนรู้
แหมมันอยู่ทุก
แต่คราวเนี้ยคือมันต่างจากผลงานที่แล้วว่าอันนี้มันไม่ได้ทำมาจากประตู
อันนี้มันทำจากอะไรวะ
ทำอะไร
อันนี้มันทำมาจากกล่องสมบัติของเขา
กล่องสมบัติเขาและด้านในของที่เขาไปใส่อุปกรณ์จักรยานของเขา
ใช่ใช่คือในนั้นมันจะมีเกียร์มีเสือหมอบอะไรเงี้ย
แล้วมันเกียร์หลุดป่ะวะ
ไม่มันเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
ไอ้คนที่ห่างยาแป๊บเนี่ยตายนั่นเนี่ยเพื่อน
จะยานพัง เอาออกไม่ได้ แต่ผลงานที่นี้อย่างที่บอกคือเนี่ยอันนี้คือทำมาจากกล่องสมบัติจักรยานนี่คือเป็นจักรยานที่เขาขโมยมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อขโมย
เขาไม่ค่อยอยากเก็บไปแล้ว
คือปุ๊บสี่อันหมด
สี่อันมาหมดแล้ว
จักรยานจะใช้หมดแล้ว อันนี้คือขโมยมา
อันนี้แกเลยต้องขโมยมา
ขโมย
พอขโมยมาแกก็เลยแบบเอาเหมือนประตูสมบัติมาปิดไว้เพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยมันคือสมบัติแล้วแบบปกปิดจักรยานที่ขโมยมาเข้าไปอยู่ข้างใน เนี่ยไม่งั้นโซ่มันจะติดขัดก็เพราะว่าอะไรการขโมยของเขามันติดขัด เดี๋ยวดูผลงานชิ้นต่อไป
ดูผลงานชิ้นต่อไป
ทุกคนสงสัยไหมครับว่าคนที่สร้างอ่ะคือเฮี้ยนี่หรือเปล่า
รู้ดีจังเลยเฮีย นี่มาถึงก็เดินมาจากงาน ที่ห้าเขา
ได้ไม่ไกล
ได้ไม่ไกล
อันนี้เป็นผลงาน
เรามาเจอแล้วผลงานชิ้นที่6
เรามาดู detail ก่อนว่าก่อนที่
มาดูกันก่อนที่จะบอกประวัติ
จะรู้ประวัติเราต้องดู detail ก่อนว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง
นี่จุดเด่นของอันนี้นี่เห็นไหมนี่มาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆนี่ทุกคน อันนี้นี่ที่ปัดตรงที่ใช้เท้าวางเท้าอ่ะมันหัก แต่ดูโซ่นี่เห็นไหม
โซ่
มันหย่อนโซ่มันหย่อนยาน มันมาจากประวัติของเขาคือหลังจากที่เขาขโมยมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม อันนี้ตอนนั้นยุคนั้นอ่ะ เขากำลังฟังเลย
ฟัง
โลโมโซนิก
โลโมโซนิก
เขาเปิด YouTube เลย
เพลงอะไร
นะ
ร้องให้มันหลบลิขสิทธิ์
ร้องไม่เป็นแต่เขาฟังโลโมโซนิกอยู่เว้ยปุ๊บเขาฟังปุ๊บพอเพลงโลโมโซนิกจบปุ๊บ เพลงต่อไปขึ้นมาเลย
ตืด
ไม่ใช่ เพลงนั้น
โอ้ลืม
ปุ๊บ มันแบบจักรยานสีแดง แบบปั่นไปล้อหลุดอ่ะเคยฟังเหรอไอ้น้อง
ขาดแล้ว
จักรยานปุ๊บ
หยอก
กูก้มดู
น่าเศร้าอ่ะก็ตามชื่อที่ร้องเมื่อกี้เลยเขาบอกว่าจักรยานมันหัวอะไรห่วยเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเขาปั่นอ่ะ
ปั่นปุ๊บ
ในการทำผลงานเขาอ่ะเขาแบบตอนต้องเริ่มก่อนว่าผลงานที่แล้วอ่ะเขาขโมยมาไอ้นี้เขาก็ขโมยมาเหมือนกันไงแต่คันเนี้ยเขาเป็นคนคันปั่นแต่ไอ้ผลงานที่แล้วเขาแบกหลัง
อ๋อเขาแบกหลังคือคันนี้เขาปั่นมา
เขาปั่นแบบ
เราขโมยปุ๊บปั่นมา
ค่อนข้างรีบเลย
รีบปุ๊บไปเหยียบ
ปุ๊บลงล็อก
หักเลยหักเลย
มันแสดงถึงความว่าชีวิตของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะลำบากเมื่อจะทำอะไรมันค่อนข้างจะประสบความสำเร็จยากแม้กระทั่งการขโมยจักรยานของเขาอ่ะมันก็ผ่านอย่างลำบากหรือดูดีแล้วอย่างโซ่หย่อน
ยังยาก ที่โซ่มันหย่อนยาน
หย่อนยาน
หมายถึงอะไร
มันหมายถึงว่าตอนเขาขโมยมาเขาขโมยจากวัดแล้ววัดไปอยู่เขตสะพานสูง
มันอยู่สะพานสูง
แล้วมันจะเป็นช็อตที่เขาล่องลงสะพาน
จังหวะดิ่งแล้วจังหวะดิ่งเลย
ลงมาแบบ
พูดเลย
เจอหลุมอะไรไม่รู้โป๊ะ
หย่อนเลย
หย่อนเลย
หย่อนเลยจบเลย
หย่อนเสร็จปุ๊บเขาลงมาจะใส่โซ่ปุ๊บเขาเห็นปุ๊บเหี้ย แม่งแอปแตกสัตว์
เขาก็เลยเอาจักรยานคันนั้นน่ะ
แล้วก็ไม้เนี่ย จากนี่เลยข้างทางเลย
ข้างทาง
หยิบมาปุ๊บโป๊ะโป๊ะ
แล้วปั่นต่อไหมเขาปั่นต่อไหมพอเขาตก
ไม่เลยเขาตั้งไว้ตรงนั้นเลย
อ๋อตั้งไว้ตรงนั้นเลย
แล้วเขาแบบเขาสลักชื่อตามชื่อเขานี่ไม้ทำชื่ออะไร
วูด
วูด ไอ้เหี้ยบราววูดไงเพราะไม้สีน้ำตาล
และ เพื่อ เอาไว้สีน้ำตาลเอาจักรยานสีแดง
เออ เอาอันนี้คือจักรยานที่เขาปั่นจากขโมยมาไง
อ๋อและเกี่ยวและพิเศษคือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาไม่พูด intro เฉย
พี่เสกเขาไล่ได้แรงบันดาลใจมาจากอันนี้ไง
อ๋อ
ต้องเข้าใจว่าจักรยานนี้มันเกิดตั้งแต่ปี 80ไง
อ๋อเป็นปี80
มึงจำอู่จักรยานที่2จำไม่ได้เหรอ
ไอ้รุ่นอะไรนี่นั่นล้อเขียวดำมานะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวดูขั้นต่อไปเดี๋ยวขั้นต่อ
ไม่มึงให้บทตะไคร้หน่อย
ไปอาจจะคิด
กูนั่งอยู่ว่าแม่งมีเด็กมองไงเด็กๆเฮ้ยหรือว่ามองอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
จะบอกมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ ทุกคนแล้วเราจะไปหาแฟนท่านเซอร์บาวูดกันไปหาแฟนท่านเซอร์บาวูดสวัสดีครับ ท่านเซอร์บาเรส
อ่ะอันนี้ตก
ท่านเซอร์บาเรสครับ
หน้าตาเหมือนป้าที่เจอที่วัดเลย
เฮ้ยไม่เหมือนคนละคนกัน
ไม่เหมือนเหรอ
ท่านเซอร์บาเรส ส่วนจักรยานแถวนี้ครับ ท่านป้านี่คือเป็นคนเอามาลงครับเพื่อเป็นที่ระลึกของท่านเซอร์บาวูดหรือเปล่าครับ
จริงๆไม่ได้เอามาลงเอง
ผมไม่ได้เอามาลงเองเหรอครับ
ใช่ให้ท่านพ่อเอาเฮลิคอปเตอร์มาลง
อ๋อคือแต่ละอันคือต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อยกลงมาลง
ใช่ยกมาลงไม่ได้เอามาลงง่ายๆเมื่อก่อนก็คือจะเป็นทางส่วนตัวหมดเลยแต่ตอนนี้ก็คือบริจาคสถานที่
คือเปิดให้เป็น public
ใช่ก็อยากให้คนแบบต่างประเทศได้มาท่องเที่ยวได้เห็นกัน
อ๋อก็คือให้เห็นท่านผลงานของท่านเซอร์บาวูด
ใช่ เป็นศิลปะขั้นสูง
แล้วขอถามความรู้สึกได้ไหมครับรู้สึกอย่างไรที่ว่า ท่านเซอร์บาวูดได้แสดงผลงานให้แบบเราสามัญชนเห็นนะครับ
เซอร์บาวูจะมาแล้ว
ก็ สามัญชนก็ต้องปิติดีใจนะไม่ได้หาชมง่ายๆต้องสำนึกใน พระมหากรุณาเซอร์บาวูด
อ๋อของเซอร์บาวูด
ใช่
คือแบบถ้าผมแบบอย่างเป็นคนธรรมดาเนี่ยผมอยากได้ผลงานของเซอร์บาวูดอย่างผลงานชิ้นที่2เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
เยอะนะไหว
ประมาณ 4,500 ล้าน
4,500 ล้าน
500 ล้าน
ต่อหนึ่งล้อ
ต่อหนึ่งล้อ
อ๋อหนึ่งล้อ
และไม่นับคืนนี้คือยังไม่นับโครงและโซ่ใช่ไหม
ไม่นับต่อหนึ่งล้อ 4,500 ล้าน
ต่อหนึ่งล้อ
ตามนั้นเลยค่ะ
แล้วแบบทั้งคันนี่คือประมาณเท่าไหร่30,000 ล้านได้ไหมครับ
ประเมินไม่ได้นะจริงๆตอนนี้ตีไว้ 250,000 ล้าน
แล้วอย่างคันล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
อัน
25 บาทคันนี้
เอ้ย
25 บาท
เดี๋ยวคันนี้ต้องให้แบบภรรยาเขาอธิบายไงให้ภรรยา
เออ ให้
อ๋อ
เขา
ภรรยาเจ้าของอธิบายไง
ให้ภรรยาเขาอธิบายท่านเซอร์ครับ
เออ
อธิบาย ช่วยอธิบายครับว่าคันนี้แบบประวัติมายังไงครับ
เหมือนคันที่แล้วอะเปลี่ยนสี
อ๋อเหมือนคันที่แล้วเลยอ๋อแต่เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ใจจิตใจก็คือจิตใจของท่านเซอร์บุ๊คเขามืดดำลงเนี่ย
ใช่เขาเป็นคนที่แบบ บ้าแต่ตันหามากขึ้นต้องเปลี่ยนสีให้มันดำลงแค่นั้นเลย
อ๋อ
เป็นสีตามจิตใจของคนทำ
อ๋อ
ลึกซึ้งนะแต่เขายังคงแบบฝากชื่อไว้กับผลงานเหมือนเดิม
ฝากชื่อผลงานดีๆ
ก็คือไม้สีน้ำตาลบราววูดจำไว้
ไม้ บาวูด แล้วก็มาอยู่กับ ผลงานชิ้นสุดท้ายของท่านเซอร์บาวูดแล้วเว้ย นี่เลยผลงานชิ้นสุดท้าย
ทราบว่าแล้วพวกนี้รู้จักชื่อผลงานชิ้นนี้ไหมฮะ
ผลงานนี้เป็นผลงานที่ลึกลับมากซึ่งแบบต้องเป็นคนวงในเท่านั้นถึงจะทราบชื่อผลงานนี้ได้
ลับมาก คือความเป็นจริงผลงานเนี่ยมันเกิดจากการกลับตัวของบาวูดแหละ ที่แบบหลังจากที่สองจักรยานที่ผ่านมาเป็นการขโมยจักรยานมาทำ แต่จักรยานนี้เขาเริ่มค้นพบตัวเองแล้วจำที่ผมเล่าครั้งก่อนได้ไหมว่าเขาอะไปล้มแล้วเขาก็เอาผลงานมาตั้งเลย
เริ่มค้นพบตัวเองแล้ว ใช่
หลังจากนั้นเขาล้มอะเขามีแผล
มีแผลปุ๊บแล้ว
เขาเลยต้องไปโรงพยาบาล พอเขาไปโรงพยาบาลปุ๊บเขาเห็นคนเจ็บ
ไปที่มีไป คนเจ็บ
คนป่วยแล้วคนเสียชีวิต
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
บาวุธเลยแบบมาเห็นบรรลุเริ่มบรรลุแล้วว่า
อ๋อเริ่มมีแสงอะเริ่มมีแสงอะ
แบบเขารู้แล้วว่าการขโมยอ่ะมันไม่ใช่หนทางของชีวิตหนทางชีวิตอ่ะคือการทำอาชีพสุจริต
อ๋อ นี่ผลงานสุดท้ายแกมึงรู้ป่ะ บอกว่าแกบรรลุแล้วอะแกแบบแกคิดคิดคิดเว้ยแล้วออกมาเป็นนี่เว้ยดูดิ
คิดเลย
functional ชิบหายเลยดูดิเห็นนะ
จริง ตอนแรกเขาจะทำโต๊ะเพื่อความสวยงามแต่หลังๆโต๊ะเขาเริ่มทำแบบ functional แล้ว
ใช่ 1 2 3 4นี่ใส่ของนี่อีก แถมเป็นเนี้ยเขาไปโรงพยาบาล เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วไงนี่
นี่
ปั่นไปส่งให้คนนอน
ปั่นไปส่ง
บ้างมันต้องใจไปไหนไม่รู้ ปั่นไปส่งให้คนนอนนี่อีก
นี่ยังไม่รวมนี่ตรงนี้อีกนี่ตรงนี้ดูตรงนี้เลย
นี่
นี่ตรงนี้
พิซซ่าญี่ปุ่นพิซซ่าเวียดนาม
ตรงนี้เป็นการแบกของ
แกแบกของให้ใส่ตาว่างโล่ตรงนี้ได้เนี่ยใส่ตาว่างโล่ของ
จริง นี่ตรงนี้ไม่สลับต้องเอาเวลาคนป่วยมาอย่างเงี้ยเขารู้ไงเขาขับตอนกลางคืนบ่อยเขาขับตอนกลางคืนบ่อยอากาศมันหนาว
หนาว
พอหนาวแล้วจุดศูนย์รวมความอบอุ่นของร่างกายอยู่ที่อะไร
มีตีน
อยู่ที่ตีนเวลาเขานอนราบเขาตีนอิงไฟ
มีไฟไว้
แล้วเขาปั่นยิกยิกยิกถึงโรงพยาบาลปุ๊บคนป่วยรักษาหายปุ๊บชงกาแฟให้กินเลย
ได้ความอบอุ่น ถูกต้อง
ใช่
สรุปผลงานชิ้นนี้ชื่อ
มันชื่อว่า จักรโยย
จักรโยยอ๋อชื่อจักรโยย
จักรโยย จักรโยยถึงแม้แบบว่าชื่อมันจะต่างไปเล็กน้อยแต่เขายังคงแบบฝากชื่อไว้กับผลงานเหมือนเดิม
ก็คือ
ก็คือไม้สีน้ำตาลบราววูส
บาวูด เจอกันทุกท่าน
อย่าลืมเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ความรู้